นาย UNEED ภูมิใจเสนอ คลิกรีโมทรักข้ามเวลา จะเป็นอย่างไรถ้าหากวันหนึ่ง คุณได้รับของวิเศษจากพระเจ้า ที่ทำให้คุณนั้นสามารถย้อนกลับไป อยู่ในช่วงเวลาอดีต หรือแม้แต่กระทั่งสามารถหยุดดูเหตุการณ์ต่างๆเอาไว้ ในช่วงเวลาไหนก็ได้ ตามที่คุณนั้นต้องการ แต่ทว่าทั้งหมดที่พูดมานั้น มันก็ต้องแลกมากับการที่คุณนั้นต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไป เรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องก็เริ่มที่ครอบครัวแสงสุขของทางด้านไมเคิลนิวแมน ซึ่งเขาก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้ ซึ่งทางด้านพระเอกเขาก็เป็นสถาปนิกหนุ่มบ้างงาน ที่มีภรรยาแสนสวย แถมพวกเขาก็ยังมีลูกน้อยอีกสองคน แต่ทว่าพระเอกเขาก็ชอบมีปัญหากับรีโมท เพราะที่บ้านของเขานั้นมันก็มีรีโมทอยู่ตั้งหลายอัน ไหนจะรีโมททีวี ไหนจะรีโมทโรงรถ และไหนจะรีโมทพัดลมอีก ซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าการที่พระเอกเขาชอบหยิบผิดหยิบถูกนั้น มันจึงทำให้เบนลูกชายของเขาก็เลยพูดแซวพ่อของเขาไป ว่าคนเหวอเหวออย่างพ่อก็น่าจะต้องหาซื้อรีโมทอเนกประสงค์นะครับ มันจะได้ครบจบในอันเดียว ซึ่งงานที่พระเอกเขากำลังทำอยู่ในตอนนี้นั้น เขาก็คิดหวังที่อยากจะเป็นหุ้นส่วนใหญ่ของบริษัท เพื่อคิดที่จะสร้างให้ชีวิตครอบครัวของเขานั้นก็ดีขึ้น โดยที่เขาก็หารู้ไม่ว่าตัวของเขาก็มัวแต่บกมุ่นอยู่แต่กับงาน จนบางครั้งก็ลืมสนใจลูกและก็ครอบครัวที่เขารักไป แม้แต่กระทั่งบ้านต้นไม้ที่เขานั้นก็เคยสัญญาว่าจะสร้างให้ลูกๆของเขาทั้งสองคนให้เสร็จ แต่ในตอนนี้มันก็ยังคงค้างเติ่งอยู่ที่เดิม แถมการแข่งขันว่ายน้ำของเบน ลูกชายคนโตของเขา วันนี้พระเอกเขาก็ดันมาสาย มาเห็นแค่ตอนที่เบนก็ว่ายเข้าเส้นชัยไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งนั่นมันก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้เจอกับบิลครูสอนว่ายน้ำของเบน และภาพก็ตัดมาที่งานเลี้ยงในตอนกลางคืน ซึ่งถึงแม้ว่าเด็กๆและทุกคนก็กำลังจะปาร์ตี้สนุกสนานกับงานที่กำลังจัดขึ้น แต่ทว่าทางด้านพระเอกเขาก็มัวแต่คุยโทรศัพท์คุยงานกับทางด้านจอห์นอัมเมอร์ เจ้านายของเขาไม่ยอมหยุด ทั้งๆที่คืนนี้เขาก็ควรจะให้เวลาครอบครัวบ้าง แถมหลังที่เขากลับมาที่บ้าน ทางด้านพระเอกเขาก็ยังต้องมานั่งดูวิดีโอ เกี่ยวกับงานทางด้านสถาปัตยกรรมเอเชีย ที่เขานั้นก็กำลังเตรียมตัวที่ขายงานกับบริษัทพวกญี่ปุ่น ในวันอังคารหน้าที่มันก็กำลังจะถึงนี้ จึงทำให้เขาพูดบอกกับดอนน่าเมียที่รักของเขาไป ว่าสุดสัปดาห์ที่ถึงนี้ เราอาจจะต้องเลื่อนงานตั้งแคมป์ของลูกเราออกไปก่อนนะ เพราะผมก็มีโปรเจกต์ใหญ่ที่ต้องเร่งงานรีบส่งลูกค้า และหลังที่พระเอกเคลียร์กับเมียสาวสวยเสร็จเรียบร้อยแล้วในขณะที่เขาก็กำลังหยิบรีโมทขึ้นมาเปิดดูวิดีโอในทีวี เขาก็กลับดันหยิบผิดดันไปหยิบคันบังคับรีโมทขึ้นมาบังคับฮอแทนจนมันก็บินฟาดหัวของเขาก่อนที่พระเอกจะพูดตะโกนลั่นบ้านว่าขอผมได้ดีสักเรื่องจะได้บ้างไหม พอโดนแบบนี้มันก็เลยทำให้พระเอกถึงกับเหลืออดเลยตัดสินใจที่ขับรถออกไปที่ห้างเพื่อจะหาซื้อรีโมทอเนกประสงค์และทันทีที่เขาขับรถมาถึงห้างแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า Bed Bath and Beyond เขาก็เลยพยายามพูดถามไปเรื่อยว่าเขาจะสามารถหาซื้อรีโมทอเนกประสงค์ได้ที่ไหนกัน และในขณะที่พระเอกกำลังแอบมานอนงีบหลับอยู่บนเตียงนอนที่มันก็กำลังเซลล์วางขายอยู่ จู่ๆเขาก็หันไปเห็นประตูสีฟ้าบานหนึ่ง ที่เขียนคำว่า Beyond เขียนแปะเอาไว้ และทันทีที่พระเอกเปิดประตูเดินเข้ามาที่ด้านใน เขาก็ได้เจอกับชายคนหนึ่งที่ชื่อมอร์ตี้ก่อนที่ทางด้านพระเอกจะพูดถามกับทางด้านนักประดิษฐ์จิตไม่ว่างที่ใส่เสื้อคลุมสีฟ้าคนนี้ไป ว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่สามารถทำทุกอย่างให้ผมได้ทำให้ชีวิตของผมมันง่ายขึ้นเร็วขึ้นและไม่ต้องวุ่นวายต่อไป ซึ่งพอได้ยินแบบนี้ทางด้านมอร์ตี้เขาก็เลยตอบกลับพระเอกว่าผมก็มีรีโมทอยู่อันหนึ่งที่มันก็น่าจะตอบโจทย์กับสิ่งที่คุณต้องการก่อนที่เขาจะพาพระเอกเดินเข้าไปในโกดังที่เก็บของโดยที่เขาก็หารู้ไม่ว่าภายในโกดังแห่งนี้มันก็เป็นสถานที่ที่รวบรวมอุปกรณ์ของใช้จากพระเจ้าและสิ่งที่มอร์ตี้ยื่นส่งให้กับพระเอกไปนั้นมันก็เป็นรีโมทเทพที่สามารถควบคุมทุกอย่างได้อย่างใจนึกแถมในด้านมอร์ตี้เขาก็ยังพูดบอกกฎเหล็กกับพระเอกอีกว่าของชิ้นนี้ถ้านายรับไปแล้วฉันไม่รับคืนนะ และหลังที่พระเอกกลับมาถึงที่บ้านและในขณะที่ดอนน่าเธอก็กำลังเดินมาพูดบ่นเรื่องที่พระเอกนั้นก็ดันไปยกเลิกปาร์ตี้ตั้งแคมป์ของลูกๆและทันทีที่พระเอกกดปุ่ม stop เพื่อจะทำการหยุดวิดีโอที่เขานั้นก็กำลังเปิดดูอยู่แต่ทว่าเหมือนกลับสั่งให้เมียของเขาที่กำลังยืนบ่นไม่ยอมหยุดอยู่นั้นสั่งให้ร่างกายของเธอมันก็หยุดนิ่งเหมือนกับถูกแช่แข็งเอาไว้ยังไงอย่างนั้น และเท่านั้นยังไม่พอในขณะที่พระเอกกำลังนั่งทำงานอยู่ที่ชั้นใต้ดินของบ้านจู่ๆเจ้าฟันแดนเจ้าหมาจอมหงีของพระเอกเนื่องจากตอนนี้มันก็ปวดอึมันก็เลยหาโวยวายไม่ยอมหยุดและพอพระเอกก็หงุดหงิดเขาก็เลยเลือกที่หยิบรีโมทขึ้นมาก่อนที่ทำการกดปุ่มปรับลดเสียงใส่ไปที่เจ้าฟันแดน และพอเขาพบว่ารีโมทที่เขาได้มานั้นมันก็สามารถเพิ่มและก็ลดความดังของเสียงเห่าของเจ้าฟันแดนได้พระเอกเขาก็เลยคิดแผลงๆลองทำการกดปุ่มเร่ง speed ใส่ไปที่เจ้าหมาตัวนี้จนตัวของมันนั้นก็เสร็จกิจทั้งอึและก็ซอยน้องเป็ดยักษ์ก่อนที่มันก็จะล้มหงายตึงเนื่องจากหมดแรงซึ่งเห็นแบบนี้พระเอกเขาก็แทบช็อกภาพก็ตัดไปที่เช้าวันต่อมาพอเขารู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนั้นเขาก็ไม่ได้ฝันไปพระเอกก็เลยรีบขับรถกลับมาทางด้านมอร์ตี้และพอมอร์ตี้พูดตอบกลับพระเอกพร้อมกับโชว์เมนูและความสามารถบางอย่างของรีโมทอันนี้ให้กับทางด้านพระเอกดูและพอพระเอกเขาเห็นเมนูชีวิตของตัวเองเขาก็ถึงกับอึ้งทึ่งเสียวเพราะตัวของเขานั้นก็สามารถกดปุ่มย้อนเวลากลับไปในช่วงเวลาที่เขานั้นต้องการได้ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เขาเกิดมุดออกจากช่องคลอดของแม่และพอทางด้านมอร์ตี้ทำการทดสอบสินค้าให้กับทางด้านพระเอกดูเสร็จแล้วเขาก็ทำการยื่นนามบัตรของเขาให้กับพระเอกพร้อมกับพูดบอกกับเขาไปว่าหลังจากนี้ถ้าหากนายมีปัญหาอะไรแล้วล่ะก็นายก็โทรหาฉันได้ตลอดเวลาเลยนะภาพก็ตัดมาที่เช้าวันต่อมาทันทีที่พระเอกมาถึงที่ทำงานทางด้านเจ้านายของเขาที่ชื่อว่าจอห์นอัมเมอร์เขาก็ยังพูดบอกกับพระเอกอีกว่าถ้าหากคุณทำโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ของบริษัทสำเร็จแล้วล่ะก็และถ้าหากคุณสามารถกล่อมลูกค้ารายใหญ่ของเราได้อยู่หมัดผมก็อาจจะพิจารณาให้คุณนั้นเลื่อนตำแหน่งกลายมาเป็นหุ้นส่วนของผมแต่นั่นเหมือนก็ต้องแลกมากับการที่เขานั้นต้องทำงานหนักขึ้นคูณสิบเท่าเพื่อให้สามารถส่งงานลูกค้าได้ทันตามกำหนดเวลาแต่ทว่ามื้อเย็นวันนี้เองทางด้านดอนน่าเธอก็กลับชวนพ่อและก็แม่ของพระเอกมากินมื้อเย็นกับพวกหลานๆซึ่งพอรู้แบบนี้เขาก็เลยตัดสินใจที่ทำการกดปุ่ม fast forward ที่รีโมทเพื่อข้ามช่วงเวลาที่เขานั้นก็ไม่ต้องการให้มันจบลงไปเร็วๆทั้งการดินเนอร์มื้อเย็นร่วมกับครอบครัวหรือแม้กระทั่งตอนที่พ่อของเขานั้นก็กำลังโชว์มายากลกินเหรียญซึ่งหลังที่เขาทำการกดข้ามช่วงเวลาพวกนี้เพื่อได้รีบมีเวลาว่างมาทำงานส่งหัวหน้าผู้แล้งน้ำใจของเขาและพอทางด้านดอนน่าที่เห็นพระเอกก็ทำแต่งานงานและก็งานซึ่งในขณะที่เธอก็กำลังจะง้างปากบ่นทางด้านพระเอกเขาก็ไม่รอช้ารีบกดปุ่ม fast forward ข้ามช่วงเวลาทะเลาะพวกนี้ออกไปทันทีแต่ถึงแม้ว่าพระเอกจะสามารถข้ามช่วงเวลาทะเลาะนี้ไปได้แล้วซึ่งทันทีที่เขาเห็นเมียสาวสวยของเขาที่เธอนั้นก็อยู่ในชุดนอนไม่ได้นอนและในขณะที่เขาก็กำลังตัดสินใจที่ทำการเปิดศึกจุกกระดุยเธอทางด้านดอนน่าเธอก็พูดบอกให้พระเอกนั้นทำการนวดเพื่อเล้าโลมให้กับเธอนั้นผ่อนคลายแต่นั่นเหมือนก็เป็นช่วงเวลาที่พระเอกนั้นเบื่อหน่ายที่สุดที่ต้องมานั่งนวดเมียของเขานานเป็นชั่วโมงกว่าจะได้เปิดศึกจุกกระดุยเพราะเขารู้ดีว่า ว่าตัวเขานั้นก็จิ้มไม่เกินห้าจึกก็น่าเสร็จกิจของเขาในค่ำคืนนี้แล้ว เขาตัดสินใจที่ทำการกดปุ่มข้ามช่วงเวลาที่เขานั้นไม่อยากทำอีกครั้งทั้งนวดทั้งนาบจนเสร็จกิจแบบตัวของเขานั้นก็ยังไม่ทันได้บิวซึ่งทั้งหมดนี้พระเอกเขาก็ใช้เวลาแค่สามวินาทีเท่านั้น มันก็เลยทำให้ด้านดอนน่าเธอก็เลยต้องนอนค้างเติ่งอยู่ตามลำพัง และพอพระเอกก็ตัดสินใจที่โทรหาทางด้านมอร์ตี้เพื่อจะพูดถามเกี่ยวกับรีโมทวิเศษนี้ว่าตอนที่เขากดปุ่มใช้เมนู Fast Forward ตัวจริงๆของเขาในช่วงเวลานั้นมันจะเป็นยังไงกันแน่ และพอทางด้านมอร์ตี้พูดตอบกลับพระเอกไปว่าในขณะที่คุณกำลังใช้งานโหมดนั้นอยู่ร่างกายของคุณมันก็จะเข้าสู่โหมดบินอัตโนมัติถึงแม้ว่าตัวของคุณมันก็ยังคงอยู่แต่สติของคุณนั้นมันก็จะไม่อยู่กับตัวเองซึ่งไม่ว่าใครจะพูดอะไรกับคุณในช่วงเวลานั้นคุณเองก็อาจจะตอบตกลงเอออหอหมกทั้งทั้งที่คุณนั้นก็จำอะไรไม่ได้ด้วยซ้ำซึ่งหลังที่ด้านมอร์ตี้มาทำการ train การใช้งานกับพระเอกมันก็เลยทำให้เขารู้ว่า เจ้าอุปกรณ์วิเศษนี้มันก็สามารถหยุดเหตุการณ์เอาไว้ช่วงไหนก็ได้รวมถึงการเล่นซ้ำหรือการควบคุมหน้าที่อื่นๆหรือแม้แต่กระทั่งการข้ามช่วงเวลาที่พระเอกเขาไม่ชอบทั้งเรื่องการป่วยหรือแม้แต่กระทั่งตอนที่เขานั้นก็ทำการอาบน้ำแต่งตัวและไหนจะมีช่วงเวลาที่ต้องทนเกี่ยวกับช่วงเวลารถติดบนท้องถนนอีกซึ่งเรื่องพวกนี้ทางด้านพระเอกเขาก็เลือกที่ทำการกดข้ามช่วงเวลาพวกนี้ไป ไม่เว้นแต่กระทั่งการทำการปรับสีตัวให้เขานั้นกลายเป็นสีเขียว และเท่านั้นยังไม่พอเขาก็ยังสามารถทำการเปลี่ยนภาษาซึ่งทำให้เขานั้นสามารถเข้าใจภาษาของญี่ปุ่นของลูกค้าได้อย่างสะดวกโยธิน จนทำให้ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ได้งานยักษ์ใหญ่กลายเป็นขวัญใจของลูกค้าชาวญี่ปุ่น และพอโปรเจกต์ใหญ่นี้มันก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีจึงทำให้กลางดึกของคืนวันเดียวกันนี้เองทางด้านพระเอกเขาก็เลยทำการปลุกทุกคนก่อนที่ทำการมอบของขวัญให้กับลูกๆรวมถึงกระเป๋าสุดหรูที่มอบให้กับดอนน่าภรรยาสุดสวยของเขาและเช้าวันต่อมาทันทีที่พระเอกรู้ว่าบิ๊กบอสของเขาดันเล่นแง่ก่อนที่โยนงานเอกสารกองโตให้กับพระเอกทำซึ่งโดยความโมโหพระเอกก็เลยที่เลือกกดปุ่ม stop ก่อนที่ทำการเบ่งตดอัดใส่หน้าของจอนเจ้านายของเขาแหมเหม็นเข้าไส้ ซึ่งพอรู้แบบนี้พระเอกก็ตัดสินใจที่ขับรถมาหามอร์ตี้ที่ห้างก่อนที่พูดถามกับมอร์ตี้ไปว่าหากผมทำการกดปุ่ม fast forward ข้ามช่วงเวลาจากวันจนนานกลายเป็นเดือนผมจะพลาดอะไรไปหรือเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของผมไหม และพอพระเอกเขาหัวเสียเกี่ยวกับช่วงเวลาที่เขานั้นก็ต้องทนทำงานอย่างหนักเพื่อทำให้ชีวิตของเขานั้นก็ดีขึ้น จึงทำให้ตัวของเขานั้นก็เลยคิดการใหญ่ตัดสินใจที่กดปุ่มข้ามช่วงเวลาทั้งหมดนี้ไป ให้ถึงวันที่เขานั้นก็ได้เลื่อนขั้นกลายเป็นหุ้นส่วนของบริษัทของจอห์น แต่ทว่าการที่เขากดปุ่ม fast forward แบบก้าวกระโดดนี้มันก็เลยทำให้ตอนนี้พระเอกเขาก็เลยพลาดช่วงเวลาที่มันก็สำคัญบางอย่างไปหนาถึงหนึ่งปี และพอเขารู้ว่าน้องหมาโกลเด้นตัวโปรดของครอบครัวของเขานั้นมันก็ได้ตายจากไป กลายเป็นเจ้าพีนัทเจ้าหมาตัวน้อยชิวาว่าแทนทางด้านพระเอกเขาร้องไห้โวยวายไม่ยอมหยุดและยิ่งพอเขารู้ว่าช่วงเวลาสำคัญกับลูกของเขานั้นมันก็หายไปด้วยเช่นเดียวกัน เขาก็เลยพูดบอกกับเมียของเขาว่าต่อจากนี้ไปผมจะเลิกบ้างงานและใส่ใจคุณกับลูกๆให้มากขึ้นแต่มันก็ดูเหมือนกับว่าไอ้เจ้ารีโมทวิเศษนี้มันก็จะเรียนรู้และจดจำพฤติกรรมของพระเอกเอาไว้หมดแล้วมันก็เลยทำให้ค่ำคืนนี้ในจังหวะที่พระเอกก็กำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็มคิดที่จัดการเผด็จศึกดอนน่าใจเจ้ากรรมไอ้เจ้ารีโมทอันนี้มันก็เลยทำการเข้าโหมด fast forward แบบอัตโนมัติจนถึงขนาดเมียของพระเอกเอ่ยปากด้วยตัวของเธอเองว่าถ้าหากคุณเสร็จเร็วแบบนี้สู้ฉันเดินไปให้รถเมล์ชนมันก็น่าจะมันกว่า จึงทำให้พระเอกก็ตัดสินใจที่ขอความช่วยเหลือจากทางด้านมอร์ตี้อีกครั้ง ถึงขนาดคิดที่คืนของวิเศษนี้คืนกลับไปทางด้านมอร์ตี้แต่ทว่าทางด้านมอร์ตี้เขาก็พูดตอบกลับไป ว่าจะสิ่งสิ่งนี้มันก็ทำการจดจำทุกอย่างที่คุณนั้นก็เคยกดข้ามได้ซึ่งมันก็เรียนรู้พฤติกรรมการใช้ทุกอย่างจากคุณทั้งการ fast forward เรื่องบนเตียงและเรื่องที่คุณก็ไม่อยากอาบน้ำไม่อยากต้องมาทนนั่งรถติดไม่อยากเจ็บไม่อยากป่วย แถมตอนนี้คุณก็ยังได้เป็นหุ้นส่วนแบบไม่ต้องรอเวลาอีกฉะนั้นทั้งหมดที่ผมพูดมามันก็คือเรื่องจริงที่คุณนั้นก็เลือกเองทั้งหมดซึ่งพอได้ยินแบบนี้เขาก็พยายามโยนมันทิ้งลงถังขยะและไหนจะพยายามกระโดดกระทืบมันจนพังเละ แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามทำยังไงไอ้เจ้ารีโมทอันนี้ มันก็ยังกลับมาอยู่ในมือของเขาตามเดิมซึ่งพอเห็นแบบนี้มอร์ตี้เขาก็เลยพูดย้ำกับพระเอกว่าผมเตือนคุณแล้วไงว่าของชิ้นนี้ให้แล้วไม่รับคืน และเท่านั้นยังไม่พอตอนที่จอห์นพูดคุยกับพระเอกว่าถ้าหากคุณทำงานดีขนาดนี้คุณก็น่าจะได้เลื่อนตำแหน่งกลายเป็น ซี อี โอ ของบริษัทเราและทันทีที่รีโมทเทพได้ยินคำพูดนี้มันก็พาพระเอกทำการ fast forward ข้ามกาลเวลามาถึงสิบปี และพอพระเอกรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งร่างกายของเขาในตอนนี้มันก็อ้วนลงพุงกลายเป็น ซี อี โอ ยักษ์ล่างหมี และหลังที่เขาขับรถหรูกลับมาถึงที่บ้านพระเอกเขาก็ต้องช็อกหนักเพราะทันทีที่เขาเข้ามาที่ด้านในบ้านเขาก็เจอกับเบนลูกชายของเขาที่ตอนนี้ก็กินเอากินเอาจนอ้วนตับแถมทางด้านซาเมนธาลูกสาวของเขาก็กลายเป็นสาวสวยหุ่นสะบึมและที่แย่ยังไม่มากกว่านั้นพอเขารู้ว่าช่วงเวลาที่เขาหายไป ดอนน่าเธอก็แต่งงานกับทางด้านบิลครูสอนว่ายน้ำของเบนไปซะแล้วและทันทีที่หันไปจ้องมองที่บ้านต้นไม้พระเอกเขาก็ต้องเศร้าว่าเวลาเหมือนก็ผ่านมานานมากกว่าสิบปีแล้วพ่อหุยคุยอย่างเขานั้นก็ยังไม่สามารถสร้างบ้านต้นไม้ให้กับลูกเสร็จสักทีหนึ่ง แต่เจ้ารีโมทเทพเหมือนก็ยังไม่ยอมหยุดมันก็ยังคงทำงานแบบอัตโนมัติข้ามทุกอย่างที่พระเอกนั้นก็ไม่ชอบทั้งตอนเวลาที่เขานั้นก็ทะเลาะกับดอนน่าหรือตอนที่ตัวของเขานั้นก็รู้ว่าตัวเองนั้นก็ป่วยเป็นโรคเนื้องอกจนทำให้ตอนนี้ช่วงเวลามันก็เลยถูกข้ามจนเวลานั้นมันก็ผ่านไปนานมากถึงสิบหกปีซึ่งถึงแม้ตอนนี้ความฝันในเรื่องของการงานและก็การเงินของพระเอกมันก็จะเป็นจริงทุกอย่างแล้วแต่สิ่งที่ต้องแลกมันนั้นนั่นก็คือเขาก็ต้องสูญเสีย ช่วงเวลาสำคัญต่างๆในชีวิตไปและพอทางด้านพระเอกเขาได้รู้จากปากของเบนที่ตอนนี้เขาก็หุ่นผอมเพรียวแล้วว่าพ่อของพระเอกหรือคุณปู่ท่านก็ได้เสียชีวิตไปแล้วพระเอกเขาก็แทบบ้าก่อนที่ตัวเขานั้นจะตัดสินใจทำการกดปุ่มรีโมทเพื่อขอย้อนเวลากลับไปในช่วงเวลาสุดท้ายที่เขานั้นก็ได้คุยกับพ่อและพอพระเอกเห็นภาพของตัวเองในตอนนั้นที่เอาเวลาทั้งหมดที่เขามีสนใจและก็ทุ่มเทแต่งงานโดยไม่สนใจลูกชายของเขาที่ยืนอยู่ตรงหน้าเลยสักนิดหรือแม้แต่กระทั่งคำพูดที่พ่อเดินเข้ามาพูดบอกกับพระเอกว่าพ่อก็รักลูกนะซึ่งพอพระเอกได้ยินประโยคนี้เขาก็รู้สึกเสียใจมากก่อนที่ตัวของเขาจะพูดตอบกลับพ่อของเขาไป ว่าผมก็ขอโทษก่อนที่ทำการบอกลาพ่อของเขาเป็นครั้งสุดท้าย และหลังที่พระเอกทำการกดปุ่ม fast forward มาที่งานแต่งงานของลูกชายของเขาพร้อมกับพยายามทำหน้าที่พ่อที่ดีสักครั้งในการกล่าวคำอวยพรในงานแต่งให้กับเบนก่อนที่พระเอกจะเดินเข้าไปกอดแม่ด้วยความดีใจ แต่ในขณะที่เขาพยายามเก็บเกี่ยวช่วงเวลาความรู้สึกดีๆนี้ จู่ๆเขาก็เกิดล้มตึงก่อนที่หมดสติไปในงานแต่งของลูกชายของเขาซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าอาการป่วยเส้นเลือดในสมองแตก จึงทำให้ด้านมอร์ตี้เขาก็เดินเข้ามาพร้อมกับพูดบอกพระเอกด้วยตัวของเขาเองว่าคุณก็ทำการ fast forward ให้กับตัวของคุณเองมามากเกินพอไปแล้วก่อนที่ทั้งเบนและก็ซาเมนธาจะเดินเข้ามาหา และพอพระเอกได้ยินคำพูดจากปากของเบนว่าตัวของเขาก็กำลังทำการเลื่อนเที่ยวบินฮันนีมูน เพื่อจะบินไปเคลียร์งานสำคัญของบริษัทแทนซึ่งพอได้ยินแบบนี้ถึงแม้ว่าตอนนี้อาการของพระเอกเขาก็จะป่วยหนักใกล้ตาย แต่เขาก็ตัดสินใจที่จะค่อยๆเดินออกไปจากโรงพยาบาลท่ามกลางสายฝน ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาก็อยากจะเดินไปบอกเบนลูกชายของเขาด้วยตัวของเขาเอง และก่อนที่เขาจะสิ้นใจ เขาก็ได้พูดบอกกับลูกชายของเขาว่าครอบครัวต้องมาก่อนลูกก็ต้องไปฮันนีมูนนะก่อนที่เขาจะพูดบอกกับลูกสาวสุดอึมว่าพ่อก็รักลูกมากเช่นกัน และหันหน้าไปเรียกชื่อบิลพร้อมกับทำการชูนิ้วกลางให้สาแก่ใจที่คิดมาแย่งดอนน่าจากเขาไป และคนสุดท้ายที่พระเอกก็อยากจะเอ่ยปากขอโทษมากที่สุดนั้น นั่นก็คือคู่ชีวิตของเขาอย่างทางด้านดอนน่า พร้อมกับยื่นข้อความที่ดอนน่าเธอก็เคยเขียนส่งให้พระเอกอ่านและพูดประโยคสุดท้ายว่าเราจะรักกันตลอดไปไม่มีจาง ทันทีที่เธอพูดจบ พระเอกเขาก็สิ้นใจแต่ทว่าทันทีที่พระเอกรู้สึกตัวอีกทีเขากลับพบว่าเขาก็เผลอหลับและฝันนอนอยู่บนเตียงที่นอนนุ่มๆซึ่งเมื่อรู้แบบนี้ทางด้านพระเอกเขาก็ถึงกับกระโดดโลดเต้นดีใจไม่ยอมหยุดก่อนที่รีบวิ่งกลับบ้านพร้อมกับขับรถไปหาพ่อและก็แม่ของเขา พร้อมกับพูดบอกรักพ่อไม่ยอมหยุดว่าผมก็รักพ่อนะและหลังจากนั้นเขาก็รีบกลับมาปลุกทุกคนในบ้านและพยายามแก้สิ่งผิดพลาดทุกอย่างที่เคยได้พูดสัญญาเอาไว้ให้กับลูกๆว่าพ่อก็จะสร้างบ้านไม้หลังนั้นให้เสร็จไม่ปล่อยให้ลูกรอนานอีกต่อไปแล้วและเท่านี้ไม่พอวันนี้เขาก็ยังหาคู่ใจมาให้กับเจ้าฟันแดนเพื่อไม่ให้มันนั้นต้องมานั่งงี่สอยน้องเป็ดอีกต่อไปแต่ทว่าที่ไหนได้เจ้าฟันแดนกลับได้เพื่อนคู่สีคู่ซอยจนน้องเป็ดตัวนี้มันก็ถึงกับตาเหลืองกันเลยทีเดียวและก่อนที่เรื่องทุกอย่างนี้มันจะจบลงทางด้านพระเอกเขาก็เลือกที่ทำทุกอย่างให้กับทางด้านดอนน่าให้เธอนั้นได้ฟินถึงสวรรค์ชั้นเจ็ดแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนและหลังจากนั้นหลังที่เขาได้เห็นรีโมทเทพที่มันก็วางอยู่ที่โต๊ะพร้อมกับการ์ดที่เขียนทิ้งเอาไว้ว่าผมรู้ว่าครั้งนี้คุณต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องซึ่งก็แน่นอนล่ะสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นมันก็ไม่ใช่ความฝันแต่ทางด้านมอร์ตี้เขาก็เลือกที่จะให้โอกาสพระเอกได้กลับมาแก้ไข และทำให้เขาได้รู้ว่าครอบครัวและคนที่อยู่ข้างๆของเขานั่นล่ะที่สำคัญมากกว่าเงินทองหรือหน้าที่การงานเพราะถ้าหากวันหนึ่งคุณดันเผลอกดข้ามช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณไปแล้วล่ะก็ตัวของคุณนั้นก็อาจจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตเพราะชีวิตจริงนั้นมันก็ไม่เหมือนกับในละครหรอกนะ และเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังเรื่องนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ